Unbox H-Drive S-Spec City GN1 รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูพร้อมกันไปเลยว่า H-Drive เขาให้อะไรเรามาบ้าง สวัสดีครับมิม PITWORK วันนี้กลับมาเจอหน้าผมอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ผมได้นำเจ้าโช้ค H-Drive S-Spec ของ Honda City GN1 มา Unbox แล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูพร้อมกันไปเลย ว่าภายในกล่องใบนี้ทาง H-Drive เขาให้อะไรเรามาบ้าง เดี๋ยวผมจะเริ่มจากการแกะกล่องแล้วเอาของมาเรียงวางก่อนเลยว่าในกล่องใบนี้มีอะไรบ้างนะฮะ เปิดมาอย่างแรกที่เราจะได้เจอเลยก็คือสติกเกอร์ H-Drive หรือยันซิ่งที่ผมชอบเรียกนั่นเอง ติดแล้วสวยนะครับ ความแรงไม่ได้เพิ่มขึ้นหรอก แต่สวย ใบรับประกันสินค้าของทาง H-Drive สินค้าของ H-Drive นะครับผมโดยเฉพาะ S-Spec รับประกัน 2 ปีเต็มไม่จำกัดระยะทางแตกรั่วซึมทาง H-Drive เขาดูแลให้สบายใจหายห่วงสำหรับผู้ที่ใช้งานโช้ครุ่นนี้นะ เพียบตัวรองการกระแทก
A few moments later.
ผมจะมารีวิวให้ดูถึงสเปคพื้นฐานของเขากันก่อนว่าโช้ครุ่นนี้ใส่ได้กับตัว City ตัวไหนบ้าง และมีอะไรมาให้บ้างนะครับ ผมเริ่มที่โช้คหน้าก่อน เราไล่ดูไปจุดๆไปเลยนะ ที่โช้คหน้านะครับ เราจะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งผมขอแกะซองแป๊บนึง เราจะมีตัวปรับระดับแข็งอ่อน ซึ่งทาง H-Drive เขาจะมีสกรีนเอาไว้ให้เลย มีตัว S กับตัว H นะครับ S ก็คือ Soft H ก็คือ Hard ปรับได้ 30 ระดับนะครับ อยากได้แบบไหนไล่ปรับกันได้เลยช่างทางร้านเราบอกเขาได้เลยครับว่าชอบ feeling แบบไหน เดี๋ยวจัดการให้ ถัดลงมาสปริงสปริงหน้า ตัวนี้ค่า K อยู่ที่ 5K สปริงหน้าค่า K ที่ 5K มียางรองตัวนี้เขาเรียกยางกันฝุ่น ของแกนโช้คมียางกันฝุ่นมาให้นี่ตรงนี้ ขนาดแกนโช้คของโช้คหน้าจะอยู่ที่ 20 มิลลิเมตร ใหญ่ๆกันเลยฮะแข็งแรงแน่นอน เดี๋ยวผมขอเปิดข้างล่างนิดนึงนี่ผมถอดอย่างนี้เลย ตัวนี้จะเป็นยางรองการกระแทกนะครับของแกนโช้คมีมาให้ครบถ้วน เอากลับก่อน ตัวกระบอกโช้คขนาด 50 มิลลิเมตรตรงนี้จะเป็นตัวล็อก strut นะครับ เราสามารถปรับสไลด์สูงต่ำได้ ความสูงต่ำเราสามารถปรับสไลด์กระบอกตรงนี้ได้ อ่ะไปที่โช้คหลังกันบ้าง นี่วัสดุดีงานพรีเมียมเหมือนกัน มีตัวนี้มาให้เหมือนกันนะครับ ตัวปรับระดับนั่นเอง 30 ระดับเหมือนกันทั้งหน้าและหลัง มีสกรีนให้เหมือนเดิม S กับ H นะครับ เลือกปรับได้ ตัวแกนโช้คขนาดแกนโช้คอยู่ที่ 12 มิล มียางหุ้มกันฝุ่นมาให้เหมือนเดิม มีด้วยลูกยางกันกระแทกครบหมด ขนาดกระบอกโช้คตัวนี้อยู่ที่ 44 มิล นี่ ต่อด้วยนี่เลยครับ สปริงหลัง สปริงหลัง H-Drive Honda City GN1 ค่า K สปริงหลังเขาจะอยู่ที่ 3.5K มาพร้อมกับตัวถ้วยรองแล้วก็ strut มีครบหมดนะครับ ทีนี้ในกล่องมีอะไรเพิ่มมาอีก นี่นะฮะ ตัวขัน strut มีมาให้ครบถ้วนเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังว่าในตัวโช้ค H-Drive S-Spec เนี่ยของ Honda City GN1 เนี่ยเขาใส่กับรุ่นอะไรได้บ้างนะครับ ในตัว City GN1 ตัวนี้นะฮะเราสามารถใส่ได้ในทางรุ่น Hatchback แล้วก็รุ่นซีดานนะฮะรุ่น Hatchback ก็คือรุ่น 5 ประตูนะฮะท้ายสั้นแล้วก็ตัวซีดาน 4 ประตูนะครับสามารถใส่ด้วยกันได้เลยนะครับทั้ง 2 รุ่นนี้สำหรับตัวโช้คตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราใส่เข้าไปเปรียบเทียบกับโช้คเดิมๆแบบเรายังไม่ได้ปรับ strut ลงนะเปลี่ยนเข้าไปปุ๊บความสูงลดลงทันที 1 นิ้ว แล้วเรา what
แล้วเรา
What the เรายังสามารถปรับระดับความสูงต่ำเนี่ยเพิ่มได้อีกนะครับ ปรับโดยการสไลด์กระบอกเพิ่มได้ feeling ในการขับขี่หลังจากที่เปลี่ยนเจ้าโช้คปรับ strut ตัวนี้เข้าไป ที่มันเพิ่มมาจาก feel ของโช้คเดิมของตัวรถเนี่ยจะเป็นในเรื่องของความนุ่มความหนึบที่มีการเกาะถนนได้มากขึ้น เข้าโค้งเร็วๆเนี่ยเอาอยู่มากขึ้นในสภาพถนนนะฮะในทุกๆสภาพถนนสามารถเอาอยู่แน่นอน ท่านใดที่อยากเพิ่มสมรรถนะให้กับตัวรถนะฮะผมมองว่าตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากในราคา 28,900 บาทนะครับจบแน่นอนสำหรับโช้คสักหนึ่งชุด ชุดนี้ที่ผมเอามารีวิวตัวนี้นะเนี่ยแกะออกจากกล่องให้เห็นกันเลย ที่ผมมารีวิวนะ ผมมีราคาพิเศษให้จากปกติเนี่ย 28,900 บาท คอมเมนต์มาทาง YouTube นะฮะหรือทักมาทางแฟนเพจ ผมมีราคาพิเศษให้มีแค่ชุดเดียวนะ ใครไวใครได้นะครับ แต่บอกเลยว่าราคาเร้าใจแน่นอน และสำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะผมขอฝากช่องทางการติดต่อไว้หน่อยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ Line แอด Facebook YouTube ท่านใดมีความคิดเห็น คอมเมนต์คำถามเพิ่มเติมได้นะฮะสองช่องทางทาง YouTube ในกล่องคอมเมนต์ทาง Facebook นะครับก็คือใต้คลิปนี้เลยยังไงขอฝากทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ กับสินค้าของทาง PITWORK เรา แล้วในคลิปหน้าผมจะนำอะไรมาเพิ่มให้ยังไงฝากกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้มิม PITWORK ครับผมขอบคุณมากครับ